ไปกับแม่ครูเราเนาะค่ะ ขอเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานค่ะ ขอโชคขอลาภไปกับองค์ปู่เราเนาะค่ะ
<laughs> ตื่นกล่อง โปรดติดตามนะครับกับพิธีวันที่สิบห้านะครับ สิบห้าขึ้น เงินมัน สร้างวัดสร้างว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับเนาะ เงินกะเป็นมื้อหวยออกพี่น้อง
ค่ะ มื้อนี้ปู่ตาบอกให้นาคน้อยเอากุญแจมานำเด้อเสี่ยเอก
อืม
กุญแจเบอร์สิบเจ็ดค่ะ
กุญแจเบอร์สิบเจ็ด
ให้ใส่ถุงมาพร้อมเนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจั่งมาติดตามเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมาร่วมงานบ่ได้เนาะค่ะ ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตภาวนาขอโชคไปกับแม่ครูเราเนาะค่ะ
ครับ สาธุสาธุไปนำกันครับ
สำรวจมีเลขอยู่ด้วยสำรวจ
เรือรอมาค่ะ ปัญหา ผู้ใดขี่รถสามล้อมา
ผมว่าต่อยขี่มามีหยังปวดข้อว่าซั่นปวดข้ออะไรว่าซั่น
ว่า
ขี่สำรวจซื่อ
ก็เก่งนะ
ว่ามันบักเต
เก่งหลาย
ครับ เลขรถสำรวจก็มีนี่สองศูนย์หนึ่งแปด
เออ แต่ว่ามันบักเตขี่มาสะดอก
สาธุสาธุเป็นกันครับพี่น้อง
ระวังไม่
ที่เสียบไปเลย
ตั้งใจไว้หน้า กระรอกครับที่สร้างเสือกำลังจะครับมือด้านซ้ายถือกระรอก
งามค่ะ มันตา ตลอดเลย
มือด้านขวาครับมือด้านขวาจะถือลูกแก้วสารพัดนึกนะครับเนาะด้าน ด้านด้านซ้ายจะถือกระรอกครับผมเป็นองค์ท้าวกุเวร
เจอกันแล้วเนอะ
กระรอกสวยว่ะ
งามบ่
ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วงามบ่ จะเป็นวาดได้ดีได้งามเนาะจะเป็นเพิ่นเฮ็ดได้ดีคนผม เพิ่นก็มีเส้นของเพิ่นคือว่า
คนก็คือ
สวยงาม
ตลอดเลย
ครับเมื่อเมื่อด้านซ้ายครับถือจับกระรอกจะใส่แหวนเด้อด้านซ้ายว่าครับมีแหวนครับ สาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ
เป็นเลขเก้าศูนย์นั่นเอง
ลืมแว่นตาให้ปู
สาธุสาธุนะครับ อันนี้ที่ที่
สาธุสาธุ
ครับแม่ครูก็มาจุดธูปครับคารวะองค์ปู่เวสสุวรรณครับผม เพื่อขอโชคขอหมาน
กำลังเริ่มแดด
ครับ
ไปไปทางคุณบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มากก่อน
เดี๋ยวที่มาก่อนทางคุณก็เลยไม่อยู่ทางคุณมันบ่
ไม่ครับผม
ไปมันดังบ่เบาอยู่
โลโลโล ปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืดแห่งนี้เนาะค่ะทีมใดแม่ครู่ได้ มาเฮ็ดมาสร้างร่วมบุญไปนำกันกับ เอฟ ซี นะคะทั้งไกลทั้งไกลนะคะ อามื้อนี้เป็นวันที่สิบห้านะคะ สิบห้าพฤศจิกาสองห้าหกห้ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้แม่ครู่ก็นำต้นผ้าป่านะคะนี่ค่ะ รวบรวมนะคะ ทั้ง เอฟ ซี รวมบุญมาทั้งไกลทั้งไกลนะคะหลายผู้หลายคน มื้อนี้ถือว่าบุญหลายสายยาว แต่มาเฮ็ดต้นผ้าป่ารวบรวม สร้างท้าวกุเวนนะคะท้าวกุเวนก็ใกล้ๆกับ ท้าวเวสสุวรรณค่ะก็สิได้มาร่ำสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ที่เพิ่นสิงสถิตอยู่ณสถานที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ ค่ะ ทุกงวดแม่ครูก็สิมาร่ำนะคะสิเป็น กลางเดือนนะคะ วันที่สิบห้าหรือ ท้ายเดือนนะคะ สิ้นเดือนก็คือวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดนะคะก็สิได้มาเฮ็ดประจำร่ำถวายตลอดเนาะค่ะ พร้อมกับ นำต้นผ้าป่านะคะรวบรวมมาเฮ็ดมาสร้างนะคะทั้งศาลายังบ่ทันเสร็จเด้อค่ะเด้อกำลัง คนลงลายแล้วบ่ทั้งหน้าเออแล้วแล้วแต่ทั้งค่ะก็ยังเหลืออีกหลายนะคะค่ะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆถือว่าเฮาสะสมสร้างบุญไปนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมากับแม่ครูเนาะค่ะเงินหน่อยเงินหลายก็ตามมากด้วยน้ำใจนะคะแม่ครูขออวยพรให้นะคะ ขอให้อีพ่ออีแม่สายบุญสุผู้สุคนเนาะค่ะขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะคะอ่าผู้ใดมีกิจการงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูเฮ็ดก็เพื่อ เอฟ ซี นะคะทั่วโลกนะคะสิเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดที่ยังศรัทธานะคะ ศรัทธาปู่ชีพขาวปู่ตาปู่บุญคุ้มของเฮานะคะพร้อมทั้ง แม่ครูนะคะแม่ครูหอมหวนนะคะเป็นตัวแทนหรือว่า ค่ะเป็นสะพานบุญก็ว่าได้นะคะสะพานสะพานบุญให้ เอฟ ซี ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเป็นบุญใหญ่นะคะถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่เฮาได้เสียสละนะคะการกินการทานคือการเสียสละนะคะ ทั้งวัดทั้งว่าแม่ครูก็เฮ็ดไปหลายหม่องหลายที่นะคะ คือจุดใหญ่ก็คือจุดวัดป่าบันมืดนะคะ แล้วก็วัด โนนจำปาวัดโพชุมวรารามนะคะวัดบ้านเตาไหวัดโพชัยบ้านเตาไหคันมีโศกมีลาภมีโศกมีหมานนะคะแม่ครูก็ได้เฮ็ดไปหลายวัดนะคะกะทั้งเจ้าแม่สองนางกับบ่ท่านได้ไปค่ะน้ำอาจจะบุกแล้วนะคะ ก็รอคำสั่งปู่นะคะก็อยู่ที่ปู่ อยู่ที่ปู่ชีพขาวปู่ตาเพิ่นสิสั่งว่าให้แม่ครู พาลูกพาหลานเออไป ทางวัดนี้ทางวัดนี้จังซี่นะคะแม่ครูก็ได้เฮ็ดตามคำสั่งของปู่นะคะบ่ได้เฮ็ดโดยพลการ เพราะฉะนั้น นั่นล่ะคือหาลังเทื่อก็ บ่ได้ไปทั่วถึงหมดทุกวัดนะคะแต่ว่าก็ได้ไปเป็นบางวัดนะคะคันมีโศกใหญ่ก็บ่แน่นะคะคันมีโศกใหญ่เข้าอืมมื้อนี้แม่ครูก็ขอบนบานศาลกล่าวปู่คือเก่านะคะสิได้ไปหาปู่ลี่คือเก่ารอติดตามนะคะเด้อหลังจากล่ำถวายนะคะล่ำถวายเรียบร้อยก็แห่ต้น ต้นผ้าป่าแล้วก็รวมยอดนะคะรวมยอดว่าสิได้เท่าใด หรือว่า เอฟ ซี อยากไปเสี่ยงเป็นอาหารเช้าอาหารแลงก็ลองเบิ่งนะคะพร้อมทั้งก็สิเข้าไปหาปู่นะคะปู่ลี่ที่ เพิ่นไปหาปู่เฒ่านั่นล่ะค่ะปู่เฒ่าที่เพิ่นอยู่วัดว่าอารามณี ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะค่ะอันใดบ่ปรากฏขึ้นกับเฮาก็บ่สามารถสิรู้ได้อันนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็นตัวแต่ว่าสามารถดลบันดาลนะคะดลบันดาลให้แม่ครู ได้มาเฮ็ดมาสร้างนะคะสิเป็น ศาลานะคะแล้วก็ ซุ้มประตูโค้งนะคะแล้วก็พร้อมกับพระสังกัจจายที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็หอระฆังบูรณะหอระฆังบูรณะโบสถ์นะคะ บัดนี้ศาลาการประเรียนก็เริ่มสร้างขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้คือใหม่นะคะกำลังสิเริ่มสร้าง ค่ะก็บ่ทันเสร็จสิ้นแล้วก็พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณค่ะท้าวเวสสุวรรณก็ เสร็จแล้วนะคะเหลือแต่ท้าวกุเวร ต่อไปให้มันแล้วแล้วกันปัวก็สิได้ว่างงานนะคะว่างงานก็คือสิได้ สร้าง แดนนรกต่อไปท่านแม่ครูมีบุญบารมีสิได้พา เอฟ ซี ได้สร้างต่อนะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขที่ปู่เพิ่นเว้ามากก็คือกุญแจเบอร์สิบเจ็ดนะคะกุญแจเบอร์สิบเจ็ดให้ติปพวกสร้างเสยนะคะที่ทำงานเมื่อนั้นเพิ่นเพิ่นจุ่มเลื่อนไทยไปเนาะไปให้ปู่ให้ติปคนละเก้าสิบห้าเก้าสิบห้าแล้วนะคะ แล้วก็ ความสูงของท้าวเวสสุวรรณก็คือ เก้าจุดเก้าห้า นะคะ เก้าจุดเก้าห้า ค่ะอ่าแล้วก็พร้อมทั้งมือวันที่แม่ครู่มาล่ำนะคะวันที่เก้าวันที่เก้าเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณวันที่เก้าพศสองห้าหกห้านะคะสองห้าหกห้าวันที่เก้า ค่ะพี่จะพิจารณาเบิ่งแล้วค่ะเก้าห้าหรือหกห้าจังซี่นะค่ะ นั่นแหละให้ เอฟ ซี เบิ่งทั้งช่องสิเป็นยิ้มละรวยนะคะแตงโมพารวยณชาพาโชคเสี่ยเอพารวยน้องไอพารวยนะคะเด้อเนี่ยแหละค่ะพี่นี่พิจารณาเบิ่งนะคะ อ่าบัดนี้ก็นั่งล่ำเตรียมพร้อมไปอ่าเพิ่นกำลังจุดธูปอธิษฐานนะคะให้ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านอธิษฐานไปนำกันนะคะเด้อมื้อนี้แม่ครูกะสิมาล่ำสักการะบูชา ปู่พญานาคปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชนะคะพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ ให้ว่าด้วยแรงบุญแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะคะจึงได้มีมื้อนี้เกิดขึ้นนะคะ บางเทื่อบางที่นะคะสิ่งที่มองบ่เห็นตัวสิ่งลึกลับนะคะเพิ่นสามารถดลบันดาลบางเทื่อเพิ่นก็ไปเข้าฝันนะคะบางเทื่อก็ออกปากแล้วแต่บุญบารมีแล้วแต่เฮาสะสมสร้างบุญมาเท่าใดนะคะเบิกบุญได้เท่าใด ก็แล้วแต่บุญเฮาเนาะค่ะบุญเก่าบุญใหม่สะสมสร้างไป ค่ะแม่ครูก็พาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะตราบสิ้นลมหายใจที่ แม่ครูยังได้รับใส่ปู่เนาะค่ะแต่ถือว่าแม่ครูเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ถือว่าบุญหลายเนาะค่ะค่ะ กะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความทุกข์ความยากมาเนาะค่ะ กว่าสิมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะเพิ่นวัดใจแม่ครูมาหมดค่ะ วัดใจกว่าสิได้ เป็นตัวแทนขององค์ปู่เนาะค่ะได้เฮ็ดได้สร้างให้ว่าความทุกข์ความจนทุกคนก็คงสิพอเนาะค่ะทุกข์จนบ่มีเฮือนสิอยู่ทุกข์จนบ่มีบ้านทุกข์จนบ่มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนี่แหละบังเกิดขึ้นได้ย้อนใจเฮาด้วยความเชื่อความศรัทธาความพยายามเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ทันสายเนาะค่ะตราบใดที่เฮามีลมหายใจสู่ต่ออ้าวนางรำเตรียมพร้อมเด้อค่ะเด้อบัดนี้ก็สิได้รำถวายองค์ปู่พญานาคแล้วก็รำถวายท้าวเวสสุวรรณแล้วก็วอนปู่ขอหวยสามผลงานก่อนรำเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็จังสิมาแห่ต้นเงินค่ะ
อนันตเสสะอำนาจ